2,500 กว่าปีที่แล้ว ในกรุงราชคฤห์เมืองหลวงของแคว้นมคธที่อินเดีย มีพี่น้องคู่หนึ่งอาศัยอยู่ พี่ชายชื่อมหาปันถกความจำดีมาก ตอนหนุ่มถูกยกให้เป็นนักเรียนดีเด่น เปิดถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นที่บ้าน แต่ว่าน้องของเขาจูฬปันถกความจำแย่มาก ทำอะไรก็ล้มเหลว เป็นตัวตลกของคนอื่น
บนโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากโลหะไม้น้ำไฟดิน ห้าธาตุนี้ด้วยกันทั้งนั้น อันดับแรกคือโลหะ โลหะไม่เย็นและไม่ร้อนมีรูปลักษณ์แน่นอน ต่อไปธาตุที่สองคือไม้เปลี่ยนแปลงไปด้วยความร้อนไม่มีรูปลักษณ์แน่นอน
ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้นะเอ้ย
อ้าว
จูฬปันถก
ครับท่านพี่
เจ้าทำอะไรนะ่ะ
ข้าจะช่วยมันมันน่าสงสารน่ะ
ช่วยใครนะ
หนอนไง <laughs> เจ้าโดนแสงส่องจะตายได้นะไปเร็ว
เจ้านี่ไม่เหมาะกับการเรียน ไปเล่นที่อื่นไป
ทำไมล่ะ
เจ้าอยู่ก็เป็นตัวถ่วงคนอื่น
ข้าไม่ได้ถ่วงใครสักหน่อย
แค่เจ้าอยู่เจ้าก็ถ่วงคนอื่นแล้ว
ข้าอยากเรียนนี่นะจะได้เป็นคนเก่งเหมือนพี่ไง <laughs>
เจ้าอย่ามาพูดมากเลยรีบไปที่อื่นไป อย่ามาที่นี่สักพัก
ครับ
ต่อมาอย่างที่สามคือน้ำ น้ำไม่เย็นและไม่ร้อน
ข้าก็อยากมีความรู้ อยากเป็นคนเก่งเหมือนกับพี่ เออ เจ้าว่าไม่ได้เหรอ ข้าไม่มีทางเป็นอย่างพี่ชายได้ใช่ไหมะ งั้นข้าก็แย่กว่าพี่นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนี่ใช่ไหมะ <laughs> อืมโอ้พี่
จูฬปันถก ฟ้ามืดแล้วกลับบ้านเถอะ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะ
ฮะ
ข้าพูดแรงไปหน่อย
พูดแรงไปพูดว่าไงอ่ะ
เจ้าลืมแล้วเหรอ ฮะกลุ่มชะมัดเลย
กลุ้มเหรอเออ
ก่อนที่พ่อจะเสีย บอกให้ข้าดูแลเจ้าให้ดี ดูท่าท่านคงจะเดาเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้
ท่านเดาได้เหรอ ฮะ <laughs>
ตอนนั้นพระพุทธองค์ได้มาพำนักใกล้ๆกับเมืองราชคฤห์ หลายคนอยากถวายตัวเป็นศิษย์ ด้วยเพราะการชักชวนของเพื่อน มหาปันถกจึงไปฟังด้วย และยังตัดสินใจเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธองค์
ข้าก็จะไปอ่ะ
เจ้าอยู่นี่ละ
ข้าก็จะไปเป็นลูกศิษย์ของใครอะไรคนนั้นน่ะ
สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนมันยากไม่มีวันที่เจ้าจะเข้าใจได้
ไม่รู้ละข้าไปด้วย
การบำเพ็ญเคร่งครัดมาก ข้าว่าเจ้าคงทำไม่ได้หรอก
ไม่สนละข้าจะไปด้วย
ตามใจเจ้าแล้วกัน
ดีดีงั้นตามใจข้านะ
เพราะคำสั่งเสียของพ่อมหาปันถกจึงหมดหนทาง ก็ได้แต่พาน้องชายไปสำนักของพระพุทธองค์ด้วย
เออ
ข้าชื่อมหาปันถก เขาคือน้องของข้า ชื่อจุลปันถก รีบกราบท่านสิเร็ว ขอให้ข้ามหาปันถกกับน้องชายจุลปันถกได้เป็นลูกศิษย์ของท่านด้วยเถิด
พระพุทธองค์คนพี่น่ะเป็นคนฉลาดมากแต่เขากลับมีน้องชายที่ใครๆในเมืองต่างรู้ว่าเป็นคนที่ปัญญาทึบที่สุดเลยคนน้องน่ะหม่อมฉันว่าปฏิเสธไปดีกว่าอย่าลำบากเลย
ชีตา
ครับ
พวกเรา ไม่ควรจะมองคนแค่เพียงเปลือกนอก
พระพุทธองค์แต่ว่า
คำสอนของเรา ไม่มีแบ่งแยกผู้เรียน เปิดโอกาสให้กับคนทุกระดับ เรายอมรับให้ผู้เจ้าเข้ามาเป็นศิษย์
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยเจ็บนะ ไว้รอดูต่อไปก็แล้วกัน
นับแต่นั้นพี่น้องปันถกก็ได้เป็นลูกศิษย์พระพุทธองค์ และปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดทุกวัน การบำเพ็ญของคนพี่มหาปันถกก้าวหน้าไปเร็วมาก แต่เมื่อมาดูคนน้องจุลปันถก การบำเพ็ญเพียรเป็นไปอย่างช้ามาก ในการปฏิบัติตนเป็นพระสงฆ์ต้องถือศีล 250 ข้อ แต่ว่าจุลปันถกแม้แต่จำก็ยังจำได้ไม่หมด
เริ่มใหม่อีกครั้งฟังดีๆนะ
ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามพูดปด
อ้าว เจ้าลองท่องดูซิ
จะลองท่องสิ แล้วเดี๋ยวจะใบ้ให้นะสัตว์นะสัตว์
โรซาด
หืม
น่ารักมาก
อ้าวโอ้
โอ้ยโถ่เอ้ย
ย แหม ไม่รู้จักจำสินะ
<laughs>
ท่านว่าไงนะจะขับไล่น้องชายข้าเหรอ
มีเขาอยู่พวกเราจะกลายเป็นตัวตลกของคนอื่นๆ
ใช่แล้วล่ะ
ถูกต้องแล้ว
แล้วต่อไปก็จะมีผลต่อชื่อเสียงของพระพุทธองค์
ใช่ พูดถูก
ขอร้องละครับ อย่างน้อยก็รอให้ถึงวันชุมนุมครั้งหน้าจะได้ไหม
รอวันชุมนุมครั้งหน้าแล้วยังไงต่อล่ะ
ข้าจะแสดงผลในการบำเพ็ญเพียรของน้องให้ทุกคนได้เห็น
ผลของการบำเพ็ญเป็นไปไม่ได้หรอก
ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ข้าจะไล่เขาไปเอง โปรดรอจนถึงวันนั้นก็ขอร้องละ ไม่ทำความชั่ว ไม่รังแกสัตว์ รู้ว่าทุกสิ่งล้วนว่างเปล่า จะห่างไกลจากความทุกข์ นี่เป็นเพราะพลังแห่งธรรมะ วันชุมนุมครั้งหน้าจะท่องประโยคเมื่อกี้ให้ทุกคนฟัง
ฮะข้าเหรอ
จุลปันถก ถ้าเจ้าท่องออกมาได้อย่างนี้แล้วก็ทุกคนต้องยอมรับในตัวเจ้าแน่
ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม
ถ้าทำไม่ได้เจ้าก็จะไม่ได้อยู่ที่นี่นะ ถึงตอนนั้นข้าต้องไล่เจ้าออกไป
ลองดูข้าจะลองดูนะ
งั้นเจ้าก็ท่องตามข้า แรกเริ่มก็ไม่ทำความชั่ว
ก่อนอื่น
ก่อนอื่นไม่ต้องท่อง
ไม่ต้องท่อง
เจ้าโง่
อุ้ยโอ้ย
ยังไม่ตั้งใจท่องอีก ไม่ทำความชั่ว
ไม่ทำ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 
ความชั่ว
ความชั่ว
ลืมอีกแล้วเหรอ รีบนึกให้ออกสิ
ไม่ทำความชั่ว
อ๋อ
ไม่รังแกสัตว์ รู้ว่าทุกสิ่งล้วนว่างเปล่า จะห่างไกลจากความทุกข์ ฟังมาตั้งแต่เช้าฟังไปฟังมาข้าก็เลยท่องได้ตามไปด้วย
โอ้ยเก่งจังอะ
หืม กลัวนะ
ท่านผู้เก่งกาจท่านเก่งนัก
ไม่ ข้าไม่เก่งหรอกอย่ามาล้อข้าเล่นเลย อย่าเลย
ตามที่สัญญาไว้น้องข้าจะแสดงผลที่ได้จากการบำเพ็ญเพียรให้เห็นเดี๋ยวนี้จะท่องสัจธรรมที่งดงาม ถ้างั้น
เออ เออ เมื่อ เพิ่งไปบินที่อื่นไป
อ๋ออ้าว
เออ ถ้างั้น เอออืมเออเออเออคือ ข้าลืมแล้ว <laughs> ผลการบำเพ็ญของเขาช่างน่าตกตะลึงยิ่งนัก
จริงด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เจ้านี่มันโง่จริง
พี่เฮ้ย
ข้าจะไม่ให้อภัยเจ้าอีกแล้ว ข้าให้คนโง่อย่างเจ้าอยู่ที่นี่อีกไม่ได้ ตอนนี้จะไปที่ไหนก็ช่างไปซะเร็วๆ
ข้าโง่มากเลยเหรอ ข้าปัญญาอ่อนจริงเหรอ บอกข้ามา บอกข้ามาบอกข้ามา
จูฬปันถก เจ้าเสียใจอะไรอยู่
พระพุทธองค์
บอกให้เราฟังสิ
ข้าถูกพี่ไล่ออกมา ไม่ให้อยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว ข้ากลับบ้านไม่ได้ไม่มีที่ไป
ในเมื่อไม่มีที่จะไปงั้นก็ไปอยู่กับเราเถิด
ไปอยู่กับพระพุทธองค์
ทำไมหรือว่าเจ้าไม่ใช่ศิษย์ของเราอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าพี่บอกว่าคนโง่อย่างข้าไม่สามารถเป็นศิษย์ของพระพุทธองค์ได้อะสิ
จูฬปันถก เจ้าคิดว่ายังไง คิดว่าตัวเองเป็นคนโง่อย่างนั้นเหรอ
พี่พูดแบบนี้ คนอื่นก็พูดแบบนี้ ข้าคงเป็นคนโง่จริงๆ
เจ้ามีความคิดแบบนี้ เจ้าก็ไม่ใช่คนโง่หรอก
ฮะ
คนที่รู้ว่าตัวเองโง่ ก็แปลว่าคนนั้นไม่โง่
อ๋อ
มาเถอะ
ครับ
เรามาเริ่มกันในส่วนที่เจ้าสามารถเรียนได้ อย่างเช่นปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก เจ้าท่องแค่นี้ก็พอแล้ว
ข้าจะลองดู
ปัดฝุ่น ชำระสิ่งสกปรก
ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก
ปัดฝุ่น ชำระสิ่งสกปรก
ปัดฝุ่น ชำระสิ่ง
ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก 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 นับแต่ตอนนี้ เจ้าถือไม้กวาดนี้ปัดกวาดลาน ทุกวันกวาดไปท่องไป อย่างนี้เจ้าจะได้ไม่ลืมอีก
ข้าทราบแล้วครับ ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก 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 ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก
ดูเหมือนพระพุทธองค์จะอนุญาตให้เขาอยู่ต่อนะ
สกปรกน่าปวดหัว
ใช่จริงด้วย
จูฬปันถกเหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อยแย่เลย
เหนื่อยแย่เลยเหรอ
นี่ทางนั้นยังมีขยะอีกนะนั่นน่ะ
ทางนี้ก็ยังมีขยะ
ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก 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 ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก
จูฬปันถกคอยปัดกวาดในสำนักพระพุทธองค์ทุกๆวัน และเขาก็คอยท่องคำที่พระพุทธองค์ให้ท่องตลอดเวลา
ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก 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 ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก
ไม่นานนักไม้กวาดของจูฬปันถกก็หลุดลุ่ยอย่างรวดเร็ว
ขนร่วงไปตั้งเยอะ ตบตบก็มีฝุ่นฟุ้งออกมา ไม่ได้ละ สกปรกเหมือนกับร่างกายของข้าเลย ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก ปัดฝุ่นชำระ ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก สกปรกจัง ร่างกายของข้า ใจเรายิ่งสกปรกกว่า ข้ารู้แล้ว พระพุทธองค์บอกให้เราปัดฝุ่นในใจชำระสิ่งสกปรกในใจข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้ว ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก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  ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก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 
ว่ากันว่าลานพำนักทางทิศตะวันออกมีที่พำนักของภิกษุณี พระพุทธองค์จะส่งลูกศิษย์ที่เก่งไปเทศนาชี้แนะให้กับพวกนางทุกวัน
พระพุทธองค์ วันนี้จะส่งใครไปที่พักด้านตะวันออกล่ะ
เราว่าส่งเขาไป
ฮะ
หืม เป็นไปไม่ได้
พระพุทธองค์เขาว่าน้องข้าต้องทำไม่ได้แน่เลย
ข้าไม่ได้ข้าทำไม่ได้อะ ต้องถูกภิกษุณีหัวเราะเยาะแน่เลย ไม่พวกนางต้องโกรธแน่
ใช่แล้วครับต้องโกรธแน่
จูฬปันถก จูฬปันถก
ครับ
เจ้าทำได้ เจ้าทำได้แน่ ไม่ต้องพูดจาสวยหรูอย่างคนอื่นเขา เจ้าใช้ความถนัดของเจ้า วางใจให้ผ่อนคลายทำตามที่ใจอยากจะทำก็แล้วกัน เจ้าเข้าใจไหม
ครับ ข้าจะลองดู
อานนท์ เจ้าก็ไปพร้อมกับจูฬปันถก
ครับ
ไม่รู้ว่าพวกเขาจะทำอะไรกัน
จูฬปันถก
อ้าวท่านมากันแล้ว
เอ๊ะ ด้านหลังนั่นพระอานนท์นี่
นั่นพระจูฬปันถกนี่นา
โอ้ยภิกษุที่ขี้ลืมที่สุดคนนั้นเอง
เขามาทำอะไรนะ นี่ท่านรู้ไหมว่ามาทำไมอ่ะ
ในมือถือไม้กวาดคงจะช่วยปัดกวาดลานให้พวกเรามั้ง
วันนี้พระจูฬปันถกจะมาเทศนาคำสอนของพระพุทธองค์ให้ฟัง
แย่ละทำไมเป็นแบบนี้
พระพุทธองค์ทรงกำหนดด้วยพระองค์เองเลยนะ โปรดตั้งใจฟังอย่างสงบ เชิญได้
โธ่พระพุทธองค์ทรงคิดอะไรอยู่นะ อย่างนี้ดูถูกพวกเราชัดๆเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย พวกเจ้าวางใจอีกเดี๋ยวข้าจะไปทูลปัญหานี้ต่อพระพุทธองค์แน่นอน
ข้า
ตายจริงคนนี้ยิ่งดูยิ่งสกปรก
<coughs> ตอบถูกแล้ว ร่างกายของข้าสกปรก แต่ว่าที่สกปรกกว่า คือใจของข้า พระพุทธองค์มอบไม้กวาดนี้ให้ข้า ให้ข้ากวาดไปท่องไปปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก เรื่องนี้ข้าทำได้ ทุกวันข้าจะคอยกวาดไปท่องไปตลอด จนอยู่มาวันหนึ่ง ข้าเห็นไม้กวาดที่รุ่งริ่ง ข้าถึงพบว่า แท้จริงแล้วอะไรคือฝุ่นอะไรคือผง นั่นก็คือฝุ่นในใจข้าขยะในใจข้า ใจข้าเต็มไปด้วยตัณหา เต็มไปด้วยกิเลส ที่พระพุทธองค์ให้ข้ากวาดก็คือฝุ่นที่อยู่ในใจ ตัณหาหายไปซะ ความโกรธหายไปซะ กิเลสเพิกถอนไป กวาด ทุกวันข้าคอยกวาดด้วยไม้กวาดนี้ แต่ไม่ว่ากวาดยังไงก็ไม่อาจกวาดฝุ่นให้หมด มีฝุ่นลอยมาตลอดเวลา ฝุ่นละอองที่อยู่ในใจข้า ก็ลอยมาเรื่อยๆเหมือนกัน แล้วต้องทำยังไงดีล่ะ
เออ
จะล้มเลิกการปัดกวาดเหรอ ไม่ได้ ถึงจะกวาดฝุ่นไม่หมดยังไงก็ต้องกวาด ก็เพราะกวาดไม่หมดถึงต้องกวาด ข้าทำได้มีแต่อย่างนี้
ช่างเป็นมุมมองที่แตกต่างเป็นคำพูดที่น่าประทับใจจริงๆ
บางทีนั่นอาจเรียกได้ว่าเป็นการสอนแนวทางใหม่ ความคิดของจูฬปันถก ทำให้ภิกษุณีต่างสะเทือนใจจนร้องไห้ด้วยความดีใจ
จูฬปันถกเข้าใจได้ดีมาก อย่างนี้ใช้ได้แล้ว สัจธรรมของการปัดฝุ่น ชำระสิ่งสกปรก ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะทำได้ ต้องใช้ปัญญาแห่งธรรมคอยช่วยเหลือ
ครับ ขอบคุณครับ พระพุทธองค์
ทุกคนก็ควรคิดดู จะรู้แจ้งไม่จำเป็นต้องเรียนรู้มากมาย บางทีแค่เพียงประโยคเดียว ถ้าเข้าใจความหมายของมันได้อย่างลึกซึ้ง อย่างนี้ก็สามารถบรรลุธรรมได้เหมือนกัน อย่างจูฬปันถก ไม่สิ เป็นเพราะมีจูฬปันถก เราจึงสามารถใช้วิธีการที่แตกต่างจากปกติทั่วไปสอนสัจธรรมให้เขา
ขอบคุณครับ พระพุทธองค์
ทุกคนต่างมีเส้นทางธรรมที่ควรเดินของตัวเอง ชีตา เจ้าว่าจริงไหม
ต้องขอโทษด้วยครับพระพุทธองค์ พวกเราสำนึกผิดแล้ว
พวกเราสำนึกผิดแล้ว
พวกเรา สำนึกผิดแล้ว
น้องรักข้าผิดไปแล้ว โปรดอภัยให้กับเรื่องที่ข้าเคยทำลงไป
พี่ชาย
จุละ จุละ
หลังจากนั้นศิษย์พระพุทธองค์ก็มองพระจูฬปันถกใหม่ แต่ว่าคนในเมืองก็ยังมองเขาเป็นคนโง่อยู่ดี วันหนึ่งพระราชามีรับสั่งเชิญพระพุทธองค์และศิษย์เข้าวัง
ท่านคือพระจูฬปันถกใช่ไหม ท่านไม่ควรจะมาที่นี่เลยนี่ฮะ
เออ
อุ้ย
เจ้ายามทำอย่างนี้ได้ยังไง ไม่เป็นไร ข้าไม่สนหรอก เจ้าว่าไงนะ จะบอกว่าให้สอนให้รู้สึก นี่เอาจริงเหรอ
<laughs> วันนี้ดีใจมากเลยที่พวกท่านมาเชิญฉันกันให้เต็มที่
พระราชา เรายังมีศิษย์อีกคนที่ยังมาไม่ถึงตอนนี้เขาอยู่นอกประตูเมืองไม่ได้เข้ามา
อ๋อช่างเป็นการเสียมารยาทนักหัวหน้ายามเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่ ข้างนอกไม่มีคนที่ดูคล้ายศิษย์พระพุทธองค์สักคน
เขาอยู่ใน สวนที่นอกเมือง
อุ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก
เสียมารยาทสิ้นดี พระพุทธองค์กล่าวเช่นนี้เจ้าก็ลองไปดูสิว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า
พะยะค่ะ
หัวหน้าจะให้พระจูฬปันถกเข้าไปจริงเหรอ
ตลกนะ เห็นมันก็รีบไล่มันไป และไปรายงานพระราชาว่า ในสวนไม่มีใครเข้าใจไหม ฮะ โอ้ยนี่อะไรเนี่ยใคร
ข้าเองพระจูฬปันถก ข้าคือพระจูฬปันถก ข้าก็คือพระจูฬปันถก ข้าก็คือพระจูฬปันถกข้าก็ใช่ข้าก็ใช่ด้วย
โอ้ โอ้ย โอ้ย ในสวนมีศิษย์พระพุทธองค์อยู่มากมายทุกคนต่างหน้าตาเหมือนกันด้วย
หน้าตาเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเป็นเทพจากไหน
ดูเหมือนทุกคนจะสงสัย
เหมือนจะเป็นอย่างนั้น
ข้าจะบอกทางออกให้นะ
ครับ
เจ้าลองถามชื่อของพวกเขา คนแรกที่ตอบออกมา นั่นแหละใช่
แล้วนี่ชื่อของท่านคือ
ข้าคือพระจูฬปันถก
จริงๆพระจูฬปันถกจริงๆด้วยนี่แต่ท่าน เมื่อกี้เสียมารยาทไป เชิญทางนี้ครับ
ดี
หลังจากนั้นทั่วทั้งแคว้นก็ไม่มีใครหัวเราะเยาะพระจูฬปันถกอีก ต่อมาพี่น้องปันถกคืนดีบำเพ็ญธรรมร่วมกันต่อไป ชื่อของทั้งสองคนจึงถูกเล่าขานสืบมาภายหลัง